สวัสดีครับ พี่เสือน้อยจากช่อง iaumreview นะครับ วันนี้พี่เสือน้อยอยู่กับโทรศัพท์ สอง เครื่องนะครับ เครื่องนี้จะเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สอง ตัวนี้นะครับ มีความใกล้เคียงกันทั้งด้านสเปค ด้านกล้องแล้วก็ราคาด้วยนะครับ แต่จริงๆก็ iPhone แอบแพงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยความใกล้เคียงกันของหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้นะฮะมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ใครที่แบบว่ามีงบอยู่ประมาณ สามหมื่น ต้น ๆ แล้วอยากได้โทรศัพท์ในระดับท็อปแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเป็น Android ดีหรือเป็น iOS ดีนะครับ ไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาที่ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ มีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED นะฮะความละเอียด ทู เค นะครับ แล้วก็ค่า refresh rate ปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะครับ ในส่วนของน้ำหนักก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัมนะครับ ก็คือเบาบางถือง่ายถือสบายมือนะครับ ไม่ได้หนักจนเกินไปนะ ในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ก็มีขนาดหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ส่วนค่า refresh rate ก็อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ปกติทั่วไปนะครับ iPhone มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ ความถนัดในการจับนะครับก็ถือง่ายนะครับ บางเบา แล้วก็พกง่ายด้วยนะ เนื่องจากหน้าจอก็มีขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับ คือ ห้าจุดแปด นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ Samsung แอบได้เปรียบนิดนึงนะครับ ในส่วนของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่กว่า แต่ทำน้ำหนักได้แทบจะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบจอนะครับ Samsung ก็จะบางกว่านิดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสู้แสงนะครับ เวลาใช้งานภายนอกนะครับ ที่มีแสงแดดอะไรส่องหน้าจอเราเนี่ย บางทีเราอาจจะมองไม่ชัดใช่ไหมแต่ว่าทั้ง สอง เครื่องนี้คือหายห่วงนะครับ สามารถสู้แสงแดดได้เป็นอย่างดีนะ เพราะว่าจอ Dynamic AMOLED ของทาง Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus เนี่ยคมชัดมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกลางแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro ก็ไม่แพ้กันนะครับ ด้วยจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับ ก็ให้ความสว่างได้สูงนะครับ แล้วก็สู้แดดได้ดีนะครับ ใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆทั้งคู่เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้า Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ ให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซลนะ เอฟ สองจุดสอง นะครับ กล้องหน้านี่สามารถถ่ายได้ สอง ระดับ ก็คือมุมปกตินะครับ แล้วก็มุมกว้างออกมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ ในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ สองจุดสอง ซึ่ง iPhone ก็สามารถถ่ายได้ที่ สอง ระดับเช่นกันนะครับ นั่นก็คือมุมปกติแล้วก็ขยายกว้างออกมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับก็สามารถปรับระยะได้เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปในส่วนของกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ มาด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ ก็จะมีกล้องหลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะฮะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะฮะ แล้วก็จะเป็นกล้อง tele นะครับ ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะฮะ เอฟ สองจุดศูนย์ ตัวนี้ก็สามารถซูม Hybrid Optical ได้ที่ สาม เท่านะครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุดได้ถึง สามสิบ เท่านะครับ แล้วก็ยังมีกล้อง ที โอ เอฟ นะครับ ซึ่งเอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ ก็ให้มาที่ สาม กล้องนะครับ โดยกล้องหลักนะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะฮะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ และอีกกล้องหนึ่งก็จะเป็น tele นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ ในส่วนของ iPhone เนี่ย ความละเอียดเท่ากันหมดเลยนะฮะ คือ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนส์นะครับ โดยเลนส์ tele นะครับ สามารถซูม optical ได้ที่ สอง เท่านะครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลสูงสุดได้ สิบ เท่านะครับ แต่ถึง iPhone จะไม่มีเลนส์ ที โอ เอฟ มานะครับ แต่ว่าก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามเช่นกันนะ
มาต่อกันที่การถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนนะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะการถ่ายโหมดกลางคืนในกล้องหน้านะครับ อันนี้ถือว่า Samsung ทำได้ดีมากเลยนะฮะ
มาต่อกันที่การถ่ายวิดีโอนะครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง แปด เค เลยนะครับ แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะ
โอเคครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ของทั้งสองเครื่องนะครับ นี่ก็จะเดินไปแล้วก็เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะครับ อันนี้จะเป็นการใช้โหมดการสั่นแบบในตัวเครื่องมันนะครับ ไม่ได้ทำการเปิดโหมดพิเศษอะไรแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งนะครับคราวนี้เป็นแบบ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับเหมือนเดิมนะจะเป็นการไม่ได้เปิดการสั่นอะไรใดๆนะครับ เป็นการสั่นในตัวเครื่องนะครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เป็นการทดสอบวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ของกล้องหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเดินไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เป็นโซนของวิดีโอกล้องหน้าความละเอียด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมวิ่งแล้วนะครับ โอเค ไม่เหนื่อย <laughs> ครับ ก็ สี่ เค กล้องหน้า หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ประมาณนี้นะครับ
คราวนี้มาในส่วนของสเปคของทั้ง สอง เครื่องนะครับ เริ่มที่ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ ก็มาพร้อม ซี พี ยู Exynos เก้าเก้าศูนย์ นะครับ RAM แปด กิก นะครับ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ระบบปฏิบัติการก็เป็น Android สิบ นะครับ ครอบด้วย One ยู ไอ สองจุดศูนย์ ในด้านของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic นะครับ RAM ให้มาที่ สี่ กิก นะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกสิบสี่ กิก นะครับ โดยตัวนี้ที่เอามาเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเป็นตัว หกสิบสี่ กิกนะที่ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ จะไม่มีตัว ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกที่เท่ากับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus ตัวนี้นะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าเลยนะครับ ก็ราคาจะเกิน range ที่จะเอามาเทียบกับตัว S ยี่สิบ Plus ตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็เลยเอาตัว หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัวนี้ที่ราคาใกล้เคียงกันมาเทียบให้ดูนะครับ ในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมนะครับ หรือว่าดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกินแบตสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะทดสอบด้วยนะครับว่าการชาร์จกลับมาของแต่ละเครื่องเนี่ย อันไหนทำได้เร็วกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
อ่าหลังจากทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดูซีรีส์ประมาณ ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ สรุปว่าใช้แบตไปนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบหก นะฮะที่ทดสอบนี้ก็คือเปิดแสงสว่างสูงสุด แล้วก็เสียงดังสุดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม
จากการทดสอบการเล่นเกม Asphalt ไนน์ นะฮะจากเครื่อง Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับไปทั้งหมด สี่ เกม ใช้เวลา สิบ นาทีนะครับแบตเตอรี่ลดไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยนี้ทำการปรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะฮะ ก็พอเล่นจบแล้วเครื่องก็รู้สึกว่ามีความอุ่นๆขึ้นมานิดเดียวนะฮะ ส่วนของทาง iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับก็ทดสอบเล่นเกม Asphalt ไนน์ เช่นกันนะครับโดยเล่นไปทั้งหมด หก เกม ใช้เวลา สิบเอ็ด นาทีนะฮะ แบตเตอรี่ลดไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลังจากเล่นเสร็จก็เครื่องมีความอุ่นขึ้นมานิดๆเช่นเดียวกันนะครับ
สรุปทดสอบการชาร์จนาน หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus นะครับ ได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ ได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนครับว่าถ้าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ย iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยดูชาร์จไวกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจจะสรุปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่าขนาดของแบตเตอรี่ที่ไม่เท่ากันนะครับ โดย Samsung Galaxy S ยี่สิบ Plus เนี่ยแบตเตอรี่เยอะกว่าถึงเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะฮะ และนี่คือรีวิวเปรียบเทียบมือถือในซีรีส์เรือธงของทาง Samsung และ iPhone นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ